บนโซเชียลแชร์เตือนว่าไม่ควรฉีดยาคุมให้สุนัขและแมว เพราะเสี่ยงอันตรายทำให้พวกมันถึงตายได้ แนะวิธีคุมกำเนิดสุนัขและแมวที่ดีที่สุดคือผ่าตัดทำหมัน หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ไม่ควรฉีดยาคุมให้สุนัขและแมวจริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่าผลกระทบของพวกยาคุมทั้งหลายที่ฉีดเข้าไปในสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวเนี่ยให้ผลที่มีผลเสียต่อตัวสัตว์มากกว่าผลดี เป็นการคุมกำเนิดที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์มากที่สุดวิธีหนึ่ง
ฉีดยาคุมอันตรายยังไงครับ
ผลกระทบนี่มีหลายเรื่องอย่างเช่นมดลูกอักเสบเนื้องอก หรือพวกเนื้อร้ายที่เต้านมนะครับอันนี้เป็นผลกระทบโดยตรงจากฮอร์โมน ถ้าฉีดในระยะที่กำลังเป็นสัตว์เนี่ยยังไงก็ทำให้เกิดมดลูกอักเสบแน่นอน
แค่ฉีดยาคุมทำให้มดลูกอักเสบได้ไงครับ
ยาคุมเนี่ยคือฮอร์โมนพวกโปรเจสเตอโรนทำให้เกิดการหนาตัวของผนังมดลูก มันก็จะเริ่มขยายใหญ่จนปิดทางออก คือถ้ามีลูกคือไม่ให้ลูกออกเพราะฉะนั้นถ้ามีของเสียอยู่ในก็ขับออกไปไม่ได้เพราะเมื่อสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ทำให้เกิดการอักเสบลุกลามมากขึ้น เราพบว่าสัตว์เป็นมดลูกอักเสบเนี่ยมักจะพบในระยะท้ายๆ สัตว์จะเกิดสภาพโลหิตจาง มีการอักเสบมาก ติดเชื้อเข้ากระแสโลหิต เพราะนั้นเนี่ยทำมีโอกาสทำให้สัตว์ตายได้
แปลว่าฉีดยาคุมเป็นข้อห้ามเลยใช่ไหมครับ
ไม่แนะนำมากกว่าครับ ยังฉีดได้อยู่แต่ความเสี่ยงอยู่ที่เจ้าของสัตว์นะครับ แล้วก็ตัวสัตว์เอง เพราะว่าการที่จะฉีดยาคุมนี้ได้ต้องฉีดในเวลาที่เหมาะสมกับตัวสัตว์ เหมาะสมก็คือสัตว์ไม่อยู่ในสภาพการเป็นสัตว์ ปลอดจากสภาวะของฮอร์โมนที่เหนี่ยวนำทำให้เกิดการเป็นสัตว์ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ฉีดในระยะนั้นเนี่ยความเสี่ยงจะสูงมาก ส่วนใหญ่แล้วสัตวแพทย์จะไม่แนะนำให้ฉีด มักจะแนะนำให้ทำหมันถาวรดีกว่า เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวสัตว์เอง
แล้วการผ่าตัดทำหมันดีกว่ายังไงครับ
การผ่าตัดทำหมันเป็นการทำโดยสมบูรณ์ตัดปัญหาเรื่องฮอร์โมนต่างๆ เพราะฮอร์โมนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่มีผลโดยตรงเมื่อเขาอายุมากขึ้น การผ่าตัดทำหมันอายุน้อยๆก็มีข้อดีคือทำให้สัตว์เป็นเด็กตลอดเวลา มันจะไม่โตไม่แก่ ตัดปัญหาเรื่องการเกิดเนื้องอกที่เต้านม แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบ การผ่าตัดทำหมันเนี่ยตัดความเสี่ยงในโรคต่างได้หลายๆโรคนะครับ
ควรจะพาสุนัขและแมวไปทำหมันตอนไหนดีครับ
สามารถจะทำได้ตั้งแต่หลัง สี่ห้า เดือนไปแล้วนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนสมบูรณ์แล้วเนี่ยเอาไปทำหมันได้เลย ยิ่งทำอายุน้อยๆเนี่ยจะเสียเลือดน้อยนะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
นอกจากตัวเมียตัวผู้ก็ทำหมันได้
การตัวผู้ยิ่งง่ายใหญ่ เพราะว่าตัวผู้เนี่ยใช้เวลาน้อย การผ่าตัดใช้ระยะเวลาค่อนข้างสั้น มันเป็นการผ่าตัดเล็กซึ่งไม่เกิดอันตราย
สุนัขหรือแมวที่ทำหมันแล้วต้องดูแลยังไงครับ
ทำหมันเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดก็เลี้ยงได้ตามปกติ เพราะว่ามันจะตัดไปเรื่องเดียวคือเรื่องฮอร์โมน
อาจารย์ยังย้ำข้อดีของการทำหมันสัตว์เลี้ยงดังนี้ครับ
เจ้าของสัตว์ที่เลี้ยงไว้สัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับ เราไม่ต้องการขยายพันธุ์หรือไม่ต้องการเพิ่มจำนวนสัตว์เลี้ยงในบ้านเรา การทำหมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็การทำหมันที่แนะนำก็คือการทำหมันด้วยการผ่าตัด ซึ่งปลอดภัยกว่า แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงในอนาคตครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาเตือนว่าการฉีดยาคุมเป็นอันตรายกับสุนัขและแมวนี่เป็นยังไงครับ
จริงครับ แล้วก็แชร์ต่อได้ครับ
การทำหมันสัตว์เลี้ยงนอกจากเป็นวิธีคุมกำเนิดที่ปลอดภัยยังอาจช่วยลดปัญหาสุนัขหรือแมวจรจัดในอนาคตได้ด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์นะคะ ไม่ต้องรีบแชร์ข้อมูล ถ้ายังไม่ได้ตรวจสอบว่าอันนี้จริงหรือเท็จค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์